มันดื้อไงมันดื้อไง มันดื้อไง หงอยหงอย หงอย อะไร หัวฟาดเนี่ย หัวฟาดเนี่ย กัดทำไมล่ะ
น้ำเกม
อุตส่าห์ชมว่าสวยกัดอาย กัดแรงด้วยนะ เขาไม่ได้เรียกหยอกแล้วเขาเรียกกัดเนี่ยเขาเรียกกัดหมั่นเขี้ยวว่ะ หมั่นเขี้ยวหมั่นเขี้ยว วิ่งไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะ วิ่งไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะเอ๊ะ เดี๋ยวได้แผลด้วยนี่น่ะสงสัยนี่น่ะ ชุดสวย <laughs> อะไร <laughs> ใครใครจะเก่งกว่าใครก็เอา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  มา มา อันยังล่ะ
โทรศัพท์ ใช่ครับ
เอาไปทีละบินไม่รู้บินไหนเป็นบินไหน ทำไมมันอยู่มุมมืดไปอยู่หน้าบ้าน
อันนี้มีแต่
มีอีกมีอีกเดี๋ยว
อันนี้บ้านตลาด
มุมนี้สวยใช่ไหมล่ะไปหน้าบ้านขี้เหร่ไหม <laughs> แต่มันตัวใหญ่กว่าไอ้นั่นนะไอ้นั่นกินเยอะแต่มันไม่เห็นใหญ่อย่างนี้ไอ้นี่เป็นพี่เหรอมั้ง
ใคร ไอตัวผู้ที่นู่นเหรอ
เออตัวน้อยกว่านี้อีก แต่มันกินมากนะแต่มันตัวน้อย
ทำหมันได้ยัง
ได้แล้วโอ้โหเดินกลางแล้ว เนาะ แหม